ล่าเรื่องเล่า อี พี ที่สิบห้า ตำนานแม่น้ำเจ้าพระยา ตำนานแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำประวัติศาสตร์สายหลักของประเทศไทยที่ไหลจากเทือกเขาสูงทางตอนเหนือไปรวมกับทางตอนกลางของประเทศ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานครก่อนที่จะไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทย อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นการรวมตัวกันของแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน และแม่น้ำสายนี้ก็มีตำนานเล่าขานกันหลายเรื่องหลายตำนานด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจและใกล้เคียงกับประวัติศาสตร์ของไทยนั้น มีอยู่เรื่องหนึ่งที่กล่าวเอาไว้ โดยเรื่องราวนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระเจ้าอู่ทองได้ทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี และได้ครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ในขณะนั้นพระองค์ได้ให้พระราเมศวรราชบุตรไปครองเมืองลพบุรี และได้ให้ขุนหลวงพระงั่ว พระเชษฐาไปครองเมืองสุพรรณบุรี ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระเจ้าอู่ทองก็ทรงสวรรคต พระราเมศวรจึงได้ขึ้นครองราชย์แทน แต่ในเวลาต่อมาก็จำต้องถวายราชสมบัติให้กับขุนหลวงพระงั่ว ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ขุนหลวงพระงั่วได้ขึ้นครองราชย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง เป็นกษัตริย์องค์ที่สามแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระองค์ก็ทรงใฝ่พระทัยในการทำศึกสงคราม ในขณะนั้นกรุงสุโขทัยมีพระมหาธรรมราชาลิไทย เป็นกษัตริย์ผู้ปกครอง พระองค์ทรงอ่อนแอมาก จึงทำให้เหล่าประเทศราชทั้งหลายเกิดการแข็งเมือง ทางสุโขทัยเองก็ไม่สามารถไปตีคืนมาครองได้เหมือนดังเดิมได้ ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ก็ทรงยกกองทัพไปตีแคว้นสุโขทัยทางตอนใต้ โดยการยกกองทัพเข้าตีเมืองจำปาหรือชัยนาทได้ หลังจากนั้นก็ยกพลเข้าล้อมเมืองพระบางเอาไว้ ซึ่งเมืองพระบางนี้เป็นเมืองหน้าด่านทางตอนใต้ของสุโขทัย ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำใหญ่ มีเจ้าพระยาอนุมานวิจิตรเกษตรเป็นเจ้าเมืองอยู่ในขณะนั้น ซึ่งมีเมืองในการปกครองอีกสี่เมืองด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เมืองไตรตรึง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองพระบาง มีพระเจ้าพระยาอัสดานุภาพเป็นเจ้าเมือง ปัจจุบันนี้ก็คือเมืองกำแพงเพชรนั่นเอง สอง เมืองไผ่สาลีตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก มีเจ้าพระยาราชมณฑปเป็นเจ้าเมือง ปัจจุบันก็คือบ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ สาม เมืองการุง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก มีพระยาวิเศษสรไกรเป็นเจ้าเมือง ปัจจุบันเป็นเขตของจังหวัดอุทัยธานี สี่ เมืองจำปาตั้งอยู่ทางตอนทิศใต้ ปัจจุบันนี้ก็คือจังหวัดชัยนาท เจ้าพระยาอนุมานวิจิตรเกษตรมีทหารเอกอยู่สองคน คนหนึ่งมีชื่อว่าสมบุญ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นชื่อศรี แต่ทว่าศรีนั้นไปเข้าพวกกับฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเพื่อหวังจะได้เป็นใหญ่ในเมืองพระบาง ทั้งสามเมืองหน้าด่านของเมืองพระบางยกเว้นเมืองจำปาที่เสียให้แก่กรุงศรีอยุธยาไปแล้ว จึงได้ยกทัพมาช่วย อยุธยาล้อมเมืองพระบางอยู่นานถึงห้าเดือนเต็มๆ และแล้วศรีผู้ทรยศก็สามารถนำกองทัพอยุธยาเข้าตีเมืองพระบางได้เป็นผลสำเร็จ เจ้าพระยาทั้งสี่คนก็ถูกจับกุมตัวพร้อมด้วยสมบูรณ์ทหารเอก สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งได้ทรงให้ทหารนำตัวเจ้าพระยาทั้งสี่และสมบุญมาเข้าเฝ้าและทรงตรัสว่า เราได้ทราบว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นกล้าหาญและเข้มแข็ง เรายินดีที่ได้พบและได้รู้จักกับพวกท่าน เราต้องขอโทษด้วยที่เข้าตีเมืองพระบาง เพราะเราเห็นว่าสุโขทัยนั้นนับวันจะเสื่อมทรามลง เป็นช่องทางให้ข้าศึกศัตรูเข้าจู่โจม แย่งยื้อถือครอง เราจึงคิดรวบรวมไทยไว้ให้เป็นปึกแผ่น เราเห็นว่าท่านทั้งห้าคนนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์กตัญญูมั่นอยู่ในพระเจ้าอยู่หัวของท่านยิ่งนัก ยากที่จะหาคนอย่างพวกท่านได้อีก เราจะขอให้รับราชการกับเราสืบไป เจ้าพระยาอัสดานุภาพจึงกราบทูลต่อไปว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แต่เสียใจที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าคนนั้น ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในพระเจ้าอยู่หัวในราชวงศ์สุโขทัยเสียแล้ว มิอาจอยู่ตากหน้ารับความสุขและลาภยศของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ ในเมื่อพระเจ้าอยู่หัวของข้าพระพุทธเจ้ากำลังตกอับ สามข้าทั้งห้าของท่านกลับมาช่วยพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ชิงบัลลังก์ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงตรัสว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว เรานั้นตั้งใจเอาไว้ว่าหากเราได้กรุงสุโขทัยแล้ว เราจะไม่ทำให้เดือดร้อน ยังคงให้ดำรงพระยศเป็นกษัตริย์ฝ่ายเหนือตามเดิม แต่รวมอยู่กับอยุธยา พระยาราชมณฑปจึงกราบทูลต่อไปอีกว่า จะมีประโยชน์อะไรที่จะอยู่อย่างผู้แพ้ อยู่อย่างประเทศราช ข้าพระพุทธเจ้ารู้พระทัยของพระเจ้ากรุงสุโขทัยดีว่าพระองค์ไม่พึงปรารถนาที่จะให้พระองค์ทรงชุบเลี้ยง ข้าพระพุทธเจ้าขอยืนยันว่าแม้นแผ่นดินยังไม่กลบหน้าตราบใดแล้วจะหาทางกู้สุโขทัยกลับคืนมาให้ได้ และเมื่อนั้นเลือดไทยก็ต้องหลั่งกันอีก ฝ่ายพระยาวิเศษสรไกรก็กล่าวเสริมขึ้นว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอยืนยันว่า พวกข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาถึงเจ็ดชั่วโคตรเคยเป็นแต่ข้าของพระเจ้ากรุงสุโขทัยที่จะกลับมาเป็นข้าของอยุธยานั้นอย่าได้หมาย ชาวเหนือถือคติประจำสันดานว่าอยู่อย่างผู้แพ้เมื่อแพ้แล้วอยู่ไปประเสริฐได้อย่างไรขอให้ประหารข้าพระพุทธเจ้าเสียเถิด ฝ่ายสมบูรณ์ทหารเอกก็พูดด้วยความโกรธแค้นว่า ไอ้บุญก็เหมือนกันอย่าให้ต้องเป็นหมาสองรางอย่างไอ้สีเลย ขอให้พระองค์ชุบเลี้ยงไอ้หมาหัวเน่า ไว้เป็นข้าแต่เพียงตัวเดียวเถิด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ได้ฟังความของ สมบุญเช่นนั้นก็ทรงตรัสตอบว่าเจ้าสมบุญเอ๋ยเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร เราก็ไทยด้วยกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ ออมชอมกันไว้ไม่ดีกว่าหรือ เป็นข้าของคนไทยด้วยกันก็ยังดีกว่าเป็นข้าของพวกต่างด้าวเท้าต่างแดน แล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อไป สมบูรณ์พูดด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวว่าอ๋อไม่ยากข้าพระพุทธเจ้าขออย่างเดียวง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเสียอีกก็คือฆ่าพวกข้าพระเจ้า เสียให้หมด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงทรงตรัสต่อไปว่า เราเองก็จนใจเมื่อท่านทั้งห้าต้องการเช่นนั้น แต่เราจะให้พวกท่านเลือกตายได้ตามสมัครใจ สมบุญจึงกราบทูลว่า สำหรับข้าพระพุทธเจ้าเกิดที่หนองสาหร่ายเกิดที่ไหนก็อยากตายที่นั่น เอาร่างถมแผ่นดินมาตุภูมิขอให้เอาข้าพระพุทธเจ้าฆ่าเสียที่หนองสาหร่ายเถิดจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงตรัสกับเหล่าทหารทั้งหลายว่า ทหารจงดูเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่างคนที่ประเสริฐเช่นนี้หายากนัก เพื่อให้ชาวพระบางมีใจระลึกนึกถึงความดีและวีรกรรมของเจ้าสมบุญ เราขอประกาศชื่อหนองสาหร่ายเสียใหม่ว่า หนองสมบุญเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของสมบุญ ทหารพาสมบุญออกไปได้แล้ว พระยาอนุมานจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่เป็นศิษย์สำนักเดียวกันต่างก็อยู่ยงคงกระพันไม่มีทางที่จะฆ่าพวกข้าพระพุทธเจ้าได้ขอให้โปรด นำพวกข้าพระพุทธเจ้าไปกดให้จมน้ำตายที่แม่น้ำหน้าเมืองนี้เถิดสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่งเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ทรงตรัสว่า เราเสียดายท่านทั้งสี่เหลือเกินแต่เราก็จนใจในความตั้งใจของพวกท่าน แล้วจึงรับสั่งให้ทหารนำเจ้าพระยาทั้งสี่ไปกด ให้จมน้ำตายที่หน้าเมืองพระบางตามความประสงค์ และแล้วแม่น้ำสายนี้ก็ปรากฏชื่อว่าแม่น้ำเจ้าสี่พระยา แต่บัดนี้กาลเวลาได้ล่วงผ่านมา ห้าร้อย กว่าปีแล้วคำว่าสี่ก็จางหายไป เหลือแต่เจ้าพระยา เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งวีรกรรมในความกล้าหาญและซื่อสัตย์ของเจ้าพระยาทั้งสี่ผู้ครองเมืองหน้าด่านตอนใต้ของสุโขทัยนั่นเองครับผม